เป็นเขา อันนี้ต้องพูดอย่างนี้มหาวิทยาลัยของสิงคโปร์เขาเอามหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกนะคะมาตั้งจากออสเตรเลียจีนฝรั่งเศสเยอรมันอินเดียเนเธอร์แลนด์ สหราชอาณาจักรหรืออังกฤษเนี่ยแล้วก็สหรัฐเนี่ยมาเปิดหลักสูตรและทำงานวิจัย อันนี้เป็นภาพของตึกนะคะเรียกว่า Singapore University of Technology and Design นะคะตั้งขึ้นมาโดยการร่วมมือกับสองมหาวิทยาลัยนะคะตั้งมาขึ้นมาใหม่นะคะเรียกว่า มาร่วมมือกับ MIT คือ Massachusetts Institute of Technology แล้วก็นั่นคือของฝั่งอเมริกา แล้วก็มหาวิทยาลัยเจ้อเจียงนะคะในจีนซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำเขาเอา ทั้งโลกตะวันตกโลกตะวันออกมาใส่ไว้ที่สิงคโปร์แล้วก็ตั้งมหาวิทยาลัยนี้ขึ้นมาทั้งสองมหาวิทยาลัยมีความสามารถโดดเด่นนะคะคือเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำโลกที่โดดเด่นทางด้านเนี่ยค่ะเทคโนโลยี and design อย่างนี้เป็นต้นนี่ก็คือตัวอย่างนะคะของประเทศสิงคโปร์ที่ประสบความสำเร็จมากๆมหาวิทยาลัยเขาขึ้นอันดับสูงระดับ top ของโลกนะคะแล้วก็ทำให้เขาตอบโจทย์อะไรตอบโจทย์ทำให้เขาสามารถใช้การศึกษาเป็นตัวดึงการพัฒนาเศรษฐกิจได้เป็นตัวดึงนักการลงทุนต่างประเทศเข้ามาเพราะว่ามันเมื่อมีคนที่มีความรู้เยอะนะคะเขาไม่เพียงแต่ เอาคนต่างชาติมาเรียนนะเขา ออกกฎหมายเขาช่วยทำทุกอย่างให้ เขาเรียกว่า talent คือคนที่มีความสามารถจริงๆเรียนหนังสือเสร็จก็ไม่กลับประเทศนะคะทำงานอยู่ที่สิงคโปร์เพราะว่ามี ตลาดแรงงานรองรับก็คือดึงเอานักลงทุนต่างประเทศเข้ามาสร้างธุรกิจและอุตสาหกรรมที่ High Technology ที่ตอบโจทย์เขาจริงๆนะคะ ผลงานของ Global School House เนี่ยก็ดึงดูดนักศึกษาต่างชาติได้ 86,000 คนนี่หลายเป็น 10 ปีที่แล้วนะคะพอดีตัวเลขล่าสุดไม่มี แล้วก็มีนวัตกรรมชั้นสูงส่งเสริมความร่วมมือกับบริษัทข้ามชาติกว่า 7,000 แห่ง มีวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมในสิงคโปร์เป็นแสนแห่งที่ได้ประโยชน์จากการทำการวิจัยต่างๆร่วมกันของมหาวิทยาลัยนะคะ เบนจามินแฟรงคลินนะคะบอกว่า ความล้มเหลวในการเตรียมการคือความเตรียมการเพื่อความล้มเหลว นี่คือสิ่งที่จริง ถ้าเราล้มเหลวในการเตรียมการ มันคือการที่เราเตรียมตัว ไปสู่ความล้มเหลวนะคะขอจะจบ ด้วย สิ่งที่อาจารย์แดนได้พูดกับเราไว้นะคะบอกว่า การเตรียมพร้อมด้านการศึกษาและพัฒนาคนต้องทำอย่างมีวิสัยทัศน์นะคะไม่ใช่จะทำอะไรเพียงวันนี้ แต่จะทำให้ดีเพื่อพรุ่งนี้และวันข้างหน้า โดยเตรียมพร้อมตั้งแต่วินาทีนี้ นี่คือสิ่งที่อาจารย์แดนได้พูดไว้หลาย สิบปีที่แล้วเพราะว่าการศึกษาเป็นเรื่องที่ไม่ได้ทำได้ข้ามคืนแต่ต้องทำด้วยความตั้งใจด้วยมีวิสัยทัศน์และต้องทำให้ดีที่สุดในวันนี้เพื่อวันข้างหน้า